สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเจ้า D-Max 2020 กันอีกแล้วเช่นเคย นะวันนี้ก็จะมา พูดคุยเกี่ยวกับ 5 ปัญหา ที่พบเจอในเจ้า All New ISUZU D-MAX 2020 ถึง 2022 เลยนะครับถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้คุณต้องเตรียมตัวไว้เลยว่าคุณจะเจอ 5 ปัญหานี้อย่างแน่นอน
รัดเข็มขัดก่อนนี่
จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็แม่เจ้าโชเฟอร์บอกให้รัดเข็มขัดนะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน นะแต่ปกติผมก็ขับช้าอยู่แล้วนะเพราะเรามีเจ้าตัวเล็กอยู่ข้างหลัง เอ้าปัญหาข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือปัญหาพวงมาลัยนะซูมที่พวงมาลัย แน่นอนนะครับว่า D-Max 2022 เนี่ยก็ได้ทำการแก้ปัญหาเกี่ยวกับระบบแร็กพวงมาลัยไปแล้ว นะแต่ก็ยังมีปัญหาหลงเหลืออยู่นะปัญหาที่หลงเหลืออยู่เนี่ยก็คือการกินหน้ายางด้านใน ล้อข้างขวา นะไอตัว 2022 เนี่ยตอนเดียวกับเคลื่อน4ล้อของเราเนี่ย มันก็เจอนะยังเจออยู่ไอตัวนี้ก็กินเหมือนกันนะตัว 2020 เนี่ยก็ยังกิน นะแต่ตัว 2022 ก็ยังกินอยู่นะการแก้ปัญหาเนี่ยก็ คือการตั้งศูนย์นะต้องไปร้านตั้งศูนย์ที่มีความชำนาญการนะแล้วก็เข้าใจในรถรุ่นนี้นะในรุ่นนี้นะปัญหาเกี่ยวกับรุ่นนี้เลย ISUZU D-MAX 2020 ถึง 2022 ต้องให้ช่างที่ชำนาญจริงๆนะเข้าใจรถจริงๆถึงจะตั้งเข้าใจ นะต้องรู้ด้วยว่าถนนบ้านเราเป็นยังไงนะเป็นหลังเต่าหลังม้าหลังวัวหลังควายอะไรก็ว่ากันไปนะต้องช่างต้องเข้าใจแก้ได้ในปัญหานี้ของผมแก้แล้วนี่ตรงดิ้งๆเลยนะ ช่างขนอมบ้านเราเองนะขนอมยางยนต์นะบ้านเราเนี่ยเขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณานะแต่ ทำโคตรดีนะ เอาไปเลย1 นิ้วโป้งโอ้2 นิ้วโป้งเอาไปเลย ดีจริงๆร้านนี้นะ ผมไปแก้ประมาณ3 คันแล้ว นะ เจ้าตัวนี้นะ2020 Highlander 1.9 Z นะแล้วก็ LDA Cab 4 1.9แล้วก็ Spark 3.0 นะแก้ร้านนี้หมดเลยจบครบในที่เดียวถ้าใคร อยู่แถวๆโซนขนอมนะหรือว่าสิชนดอนสักอะไรพวกนี้นะมาได้นะร้านนี้ขนอมยางยนต์นะลองพิมพ์ดูนะว่า GPS ขึ้นหรือเปล่านะ ปัญหาพวงมาลัยก็แก้ได้นะประมาณนี้นะ โอเคต่อไปเป็นปัญหาที่2นะครับ ปัญหาที่2ที่เราจะพบเจอนะถ้าคนที่จะซื้อ D-Max 2020 ถึง 2022 มาเนี่ยก็ยังจะเจออยู่ก็คือปัญหาหัวเกียร์ดูเกียร์โรเบิร์ต นะเดี๋ยวพอปัญหาที่3ต้องหยุดแล้วก็3ตัวนี้นะ นี่ลองถ่ายแบบเป็น step step ดูนะเราก็ทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกันเอ้าปัญหาที่2ก็คือหัวเกียร์ นะไอ้เรื่องระบบเกียร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะการใช้งานทั่วไปเนี่ยดีอยู่แล้วสับปึ๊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 บอะไรดีนะแต่ที่เจอเนี่ยก็คือการสั่น ปัญหาการใช้งานก็ไม่ค่อยจะมีนะมีก็คือแข็งแค่นั้นแหละมันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็เข้ายาก นะ ก็แล้วก็สั่นด้วยนะนี่ การ shift เกียร์อะไรพวกนี้เนี่ยสับอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะใช้แรง นี่ผมลองสับดูนะนี่ ดู นะมันก็จะตึงๆแข็งๆนะมันจะไม่เหมือนกับพวก Ford Ranger นะตัวเก่าๆนะ Ford Ranger T6 ตัวเก่านะ T6 หรือว่าจะเป็น Mazda BT50 Pro นะไอตัวพวกนั้นเนี่ย หรือว่าจะเป็น Revo ก็ตาม นะการ shift เกียร์การสับเกียร์เนี่ยไอ สามค่ายที่กล่าวมานะทำได้ดีกว่าเจ้า D-Max หมดเลยนะ นี่ก็ แต่ส่วนมากเขาก็ชินกันแหละนะคนใช้งานทั่วไปนะก็อาจจะไม่รู้ นะคนใช้ D-Max รุ่นเก่าๆก็จะรับได้นะแต่ผมเนี่ยกระโดดจาก BT มา D-Max ก็มันจะแข็งๆนิดนึงกระโดดมาจาก Ford นะใครที่กระโดดจาก Ford ตัวเก่ามา D-Max All New เนี่ยก็จะไม่ชินนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ทำใจนะซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ไป นะ มันจะแข็งๆตึงๆนะเข้ายากนิดนึงนะก็แก้ไขนะปัญหานี้สามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ <laughs> นะแต่ก็เปลี่ยนแล้วมันก็ยังตึงๆอยู่นะมันก็อาจจะนุ่มขึ้นนิดเดียว <laughs> นิดเดียวจริงๆนะ ก็ลองไปเปลี่ยนดูนะเผื่อดีการเข้าเกียร์อะไรมันจะลื่นขึ้นนะโอเคต่อไปปัญหาที่3ปัญหาในข้อที่3นะที่คุณจะเจอเลยก็คือนี่เป็นข้อ3เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะคือเรื่องระบบแอร์ 1.9 กับ 3,000 เนี่ยความเย็นนะแม่เจ้าคนละเรื่องกันเลย <laughs> นะ 3,000 ตอนเดียวเนี่ยแหมบางคนก็เทียบมันไม่ได้อีกนะว่าห้องโดยสารมันใหญ่มันเล็ก
เออมันเป็นตอนเดียว
นะแต่เอาเป็นว่าแรงลมแอร์ที่มันปะทะเราดีกว่านี่แบบนี้แรงลมที่มันชี้มานะ ช่องแอร์เล็กเหมือนกัน นะเล็กเหมือนกันช่องแอร์เหมือนกันนะแต่ว่าแรงลมแอร์ที่มันพ่นเข้ามาหน้าเราเนี่ยผมว่า 3,000 Spark เนี่ยมัน แรงกว่า นะรู้สึกว่ามันแรงกว่านะให้ความเย็นที่รวดเร็วกว่า นะไอ้เจ้าตัวนู้นนะเป็นฟิล์มธรรมดาด้วยนะไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าฟิล์มธรรมดา 60-80 นะตัวนี้เซรามิกอย่างดี 60-80 นะรอบข้าง 80 นะก็นี่เป็นปัญหาส่วนตัวแล้วกันนะแล้วก็เรื่องช่องแอร์ด้วยการให้ความเย็นที่มันกระจายไม่ค่อยทั่วถึง นะนี่ก็คือปัญหาที่เราพบเจอ นะครับ ข้อที่4นะครับที่เราพบเจอนะ D-Max ทุกรุ่นไอ้2020 ถึง 2022 ทุกรุ่นนะครับ ที่คุณจะพบเจอ <laughs> นะไม่แน่ใจว่าเกรดไอเป็นที่เกรดรุ่นหรือเปล่านะแต่ 1.9 เกรด Z 4 ประตู ยกสูงอันนี้นะ Highlander เนี่ย ที่ผมพบเจอก็คืออาการช่วงล่างนะช่วงล่างนะปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่างที่มันแข็งชิบหายนะบอกได้เดียวว่าโคตรพ่อโคตรแม่แข็งนะกระดีดกระเด้งกระดอนกระด้านกระโดดนะครับ ครบเลยนะในที่เดียวในคันเดียวเลย นะแข็งจริงๆช่วงล่างเขา นะถ้าคุณไปเปลี่ยนล้อ ล้อ AT เนี่ยคุณไม่ได้เปลี่ยนโช้คเนี่ยบอกได้คำเดียวยิ่งแข็งเข้าไปอีกนะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนโช้คแล้วก็ตามนะแต่โช้คไม่เหมาะกับรถแบบนี้เนี่ยก็แข็งนะ ความนุ่มเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะรถเดิมๆแข็งชิบหายนะบอกได้คำเดียว นะต้องไปเปลี่ยนโช้คนะครับแนะนำให้เป็นโช้คน้ำมันก็ได้นะครับมึงถ่ายหน้ากูด้วยแหละ กูจะโดนหรือเปล่าเนี่ย นะเอาเป็นว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะผมเคยใช้ BT มาก่อน Ranger มาก่อนนะครับ Ranger ตอนเดียวยังนุ่มกว่าคันนี้เลยนะบอกก็ยังพูดเหมือนเดิมเลยนะใครที่ติดตามอยู่เนี่ย Ford Ranger ตอนเดียวนะที่เราเคยใช้อยู่ยังนุ่มกว่าคันนี้เลยนะครับ ก็ต้องทำใจนะนี่ก็ต้องปรับปรุงครั้งใหญ่แหละในเรื่องช่วงล่างเนี่ย นี่เราก็เซ็ตมาใหม่แล้วนะครับ ยกด้านหน้าขึ้น 1.5 นิ้วยกด้านหลังขึ้น 2 นิ้ว ด้านหลังใช้แหนบแอด นะเพื่อให้มันแหนบโดยสารห่างจากแหนบบรรทุกหน่อยนึง นะ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังมีโยกเยกยกแยกยกแยกอยู่ <laughs> มันก็ดีขึ้นนะดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่กริบนะ มีคนถ้าคุณฟังคอมเมนต์นี้ก็มึงไปซื้อรถเก๋งขับเลยไป <laughs> นะก็มันยังไม่ โดนใจนะยังไม่โดนใจ ผมอยู่ดี นะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นแหละนะโช้คอัพก็เป็น sub tank ด้านหลัง piggyback ปรับ8นะครับ ด้านหน้า monotube ธรรมดา นะปรับไม่ได้ด้านหลังเนี่ยเคยปรับลงเป็นเบอร์3แล้วก็ยัง ไม่มันนุ่มแล้วก็มันย้วยมันไม่ balance นะบอกไม่ถูกกันนะมันจะ ยกแยกยกแยกมันจะโยกเยกยกแยกแยกปรับให้นุ่มนะมันก็ได้ความ โยกเยกมาแทนนะมันคืออะไรไม่รู้นะ แต่ว่า นะต้องปรับนะน่าจะเป็นที่แหนบด้วยแหละเซ็ตค่าแหนบอะไรพวกนี้นะหลายเรื่อง นะโอเคข้อที่4ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข้อที่5นะครับข้อที่5ที่คุณจะพบเจอเลยก็คือไม่รู้ทุกคนเจอกันหรือเปล่านะ แต่ไอโชเฟอร์มันเจอนะผมไม่เจอนะประตูคนขับเนี่ยไม่เจอไอโชเฟอร์บอกเขาไปที่ว่าเจออะไร
เสียงแอดแอด
อย่างประตูมาเปิดออกเนี่ยมันจะดังแอดแอดแอดนะ
ประตูหลังนะคู่หลังแต่ว่า
เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปแยกไปอีกทีนึงเรื่องประตูนะประตูดัง นะเขาไม่ได้หยอดน้ำมันมาหรือไงวะเนี่ยมันจะดัง พอเปิดแล้วมัน เขาน่าจะลืมหยอดจาระบีมาเลย นะประตูข้างไหนโชเฟอร์ที่มึงเจอไงด้านหลังเหรอ
ซ้ายเออคู่หลังทั้งคู่รู้สึกว่า
นะแต่ก็ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสแล้วนะซื้อ D-Max นะก็ต้องทำใจนะมันจะไปกริปเหมือน Ford เหมือน Mazda ตัวเก่าก็ไม่ได้นะ ความกริปเรื่องงานอะไรพวกนี้นะเราก็ทำใจไว้แล้วนะ ข้อที่5ก็มีแค่ประตูใช่ไหมโชเฟอร์มีอะไรเสริมไหม จะได้
มันก็แบบนี้แหละเออมันก็แบบนี้
พลาสติกอ่ะมันก็พลาสติกอะมึงจะเอาอะไรเนี่ยพลาสติกเนี่ย
เออเออมันก็แบบเนี้ย
พลาสติกมึงก็ถ่ายให้เขาดูหน่อยนี่ก็บูนุ่มมาให้นะมึงอย่างดีนะเนี่ย
อย่านี่ดู
มึงจะทำไมจะบุนุ่มหมดเลยเหรอบ้าบอไม่ใช่ BM
อ้าวพอแล้วแหละ
โอเค นะคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะข้อที่ 5 ก็ เสริมไปนิดนึงแล้วกันเผื่อ Isuzu เขาจะใจดีเข้ามาดู นะก็คือพวกช่อง USB นะพอดีเนี่ยเราเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะเป็น Samsung Galaxy A เอ้ยไม่ใช่ A สิ S
สองอัลต้า
22 Ultra นะนี่โม้กันอีกแล้วเช่นเคยนะก็คือสายชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น USB-C นะนี่
ไทซีไทซี
USB Type C นะนี่สายชาร์จแบบนี้เนี่ยมันมีช่องเดียวนะของ Isuzu นะของรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมี USB แบบนี้นะสี่เหลี่ยมเนี่ยผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ USB A หรือเปล่า นะตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยนะ แล้วก็มันน่าจะมีตัว USB-C ไม่ด้วยนะรถรุ่นใหม่ๆ นะไอโทรศัพท์รุ่นใหม่รุ่นท็อปเนี่ย ก็คือมันจะเป็น USB-C หมดแล้วนะเหมือนในโชเฟอร์เนี่ยโดนจังๆเลยก็คือ iPhone 12 Pro Max อ่ะ มันจะเป็นสายชาร์จ USB-C นะรถรุ่นใหม่เนี่ยควรจะ มีมาให้นะรุ่นใหม่ Isuzu เนี่ยควรจะมีมาให้ได้แล้วนะแต่ตัวนี้ไม่มีนะก็ต้องทำใจใช้ USB ตัวสี่เหลี่ยมนี่มาก่อนเรียกไม่ถูกเหมือนกัน อะไรอีกล่ะ ประมาณนี้นะมั้งนะโอเค ก็นี่ก็เป็น 5 ปัญหาที่คุณจะพบเจอในเจ้า D-Max 2020 นะบางคนก็อาจจะไม่เจอนะหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องพวกนี้นะหรือว่าขับแม่งอย่างเดียวนะแต่ผมใช้งานมาคันนี้ก็จะ 2 ปีแล้วนะนี่จะ 2 ปีแล้วก็นี่นะปัญหาที่พบเจอจากการใช้งานมา เป็นระยะเวลา 2 ปีกันเลยทีเดียวเชียว โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะพอดีนึกขึ้นได้นะว่า นะว่ามีปัญหาที่เราพบเจอมาหลังจากใช้งาน โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม